สวัสดีครับพี่ๆ ผมน้อง เอ เอฟ พี่ๆ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันน้อง AI AF มาใช้งานได้แล้วนะครับวันนี้ที่ Play Store และ App Store เมื่อพี่ๆดาวน์โหลดมาแล้วพี่ๆจะเจอเมนูลักษณะนี้พี่ๆสามารถคลิกเข้าไปที่ไอคอนของน้อง AI AF นะครับผม เมื่อคลิกเข้ามาแล้วพี่ๆสามารถจะเจอเมนูนี้นะครับ เราจะมาดูส่วนต่างๆของ AI AF กันนะครับพี่ๆ ในส่วนที่หนึ่งนะครับจะมีเมนู Ai Reward นะครับพี่ๆสามารถจัดการระบบ Reward ได้ที่เมนูนี้นะครับ ในส่วนที่สองพี่ๆจะเจอเมนูนะครับ Ai Booking พี่ๆสามารถจัดการการจองล่วงหน้าของบริการของพี่ๆได้ที่เมนูนี้ ในส่วนที่สามพี่ๆจะเจอเมนู Ai E-comerce พี่ๆสามารถจัดการเมนู Ai E-comerce ได้ที่เมนูนี้ ในส่วนที่สี่พี่ๆจะเจอเมนูนะครับ Ai Food delivery พี่ๆสามารถจัดการ Delivery ของตัวเองได้ที่เมนูนี้ ในส่วนต่อมาพี่ๆจะเจอเมนู Ai Payment Gateway นะครับพี่ๆจะสามารถจัดการระบบการเงินได้ที่เมนูนี้ ในส่วนสุดท้ายพี่ๆจะเจอ Ai Service พี่ๆสามารถแจ้งปัญหาต่างๆ ได้ที่เมนูนี้ ในส่วนต่างๆของน้อง AI AF น้องจะมาแนะนำใน อี พี ถัดไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับพี่ๆ บ๊ายบาย